สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเช้านี้ อันนี้อายุผักอัปเดตนะครับได้สามสิบแปดวัน เช้านี้เรามาดูตัวที่มีโตไม่ทันเพื่อนตัวที่ใบใบมันเหลืองนะครับตัวนี้เราก็จะได้ได้เติมปุ๋ยเข้าไปแล้ว เพิ่มไปอีกสามสิบซีซีนะครับนี่เฉพาะ เฉพาะกล่องนี้นะครับ เพราะว่ามาดูแล้วเปิดฝาดู มัน เหมือนสีน้ำอ่ะมันจางนะครับสีปุ๋ยก็เลย ไปถามเพื่อนๆในกลุ่ม คนอื่นที่เขาปลูกเหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่า เห็นเขาบอกกันนะครับว่าเกี่ยวกับปุ๋ยอ๋อก็เลยมาดูว่าสีมันจางจริงๆถึงมาเปรียบเทียบกับสีกล่องนี้ สีของน้ำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับ ตัวนี้ <coughs> สีเข้มข้น กว่าเป็นออกเป็นสีชมพูตัวนี้จางไปเลยก็แสดงว่าปุ๋ย มันจะเกิดปัญหาตอนที่ว่า น้ำมันเหมือนถุงมันรั่วนะครับ ลักษณะ น้ำรั่วถุงลดถุงมันรั่วน้ำมันลด เลยเติมแต่น้ำเพิ่มเข้าไปไม่ได้เติมเพิ่มปุ๋ยไปอีก ก็เลยเกิดอาการ ใบออกเหลือง เหมือนอยากจะโตแต่โตไม่เต็มไม่ไม่เขียวขจีเหมือนตัวนี้ ครับก็เลยเนี่ยสังเกตให้ดูใกล้ๆ จะเป็นเฉพาะกล่องนี้ครับที่ ส่วนตรงนั้นก็ปกติ ครับ ก็เรียนรู้กันไปนะครับ ปลูกกันไปเรียนรู้กันไปนะครับนี่อัปเดตให้ดูวันที่อายุผักได้สามสิบแปดวัน นี่เราเราลองสังเกตอีกสัก อ่าสี่สามสี่วันคอยดูจะมีอาการปรับสภาพไหม ครับก็มามาดู มาแก้ไขช่วงท้ายๆก่อนสัปดาห์ที่ใกล้จะเก็บเดี๋ยวลองดูนะครับก็เรียนรู้กันไป นี้ เป็นกรีนโอ๊กนะครับ นี่กับตรงนู้น ส่วนถัดมาก็เป็นเรดโอ๊กเรดโอ๊กตัวนี้ ใบเริ่มออกเต็มแล้วนะครับตัวใบตัวช่อเริ่มออกมาเต็ม ก็ถือว่า ดูสวยงามแต่ยังไม่ดกมากบางอันก็ยังไม่ดกน่าจะเกิดจากลำต้นนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์ ต้องค่อยปรับปรุงไป นะครับปลูกไปก็เรียนรู้ไปนะครับ ตัวที่พบเจอเหมือนกันนะครับตัวนี้รากใบใบแรก จะมีอาการเน่าใบเน่าแล้วก็จะพบเจอตรง ใบจุด ออกเหลือง ใบเป็นจุดไหม้ออกเหลืองตัวนี้นะครับไอตัวนี้เพิ่งทดลองปลูกเหมือนกันครั้งแรกไอตัว พันธุ์เนี้ย กรีนคอสนะครับกรีนคอสเนี่ยจะเจอแต่ใบบน ไม่มีปัญหาอะไรจะเป็นเฉพาะใบล่างเท่านั้น นี่ใบเป็นจุด อันนี้คือปัญหาที่พบนะครับเราก็ ต้องนำมาวิเคราะห์ดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่ดู น้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยก็ ตัวนี้น้ำลดเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องเติมละ น้ำปุ๋ยยังมีแต่น้ำมันลดเยอะ นะ พูดง่ายๆว่าน้ำมันแห้ง อ่าตัวนี้น้ำลดไปเยอะเดี๋ยวเราจะทำการเติมมันนี้นะครับเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ย แต่ต้นเขาโตไวตัวนี้กรีนคอสเนี่ยต้นโตไวมาก ต้นโตไวใบออกเยอะ แข็ง เหมือนจะโตไวกว่าเพื่อนๆเลยตัวนี้ ที่ปลูกกรีนโอ๊กกับเรดโอ๊กดู จะโตไวกว่าเขา แต่ข้างบนก็คือ ใบจะออกสวยเขียวอยู่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะต้องแก้ปัญหาหรือปรับปรุง ตรงที่ว่าใบเป็นจุด ไหม้เป็น ใบเน่าเหลืองนะครับ ก็นำมาให้ดูกันปัญหาที่เจอ เนี่ยใบแรกนะครับจะเป็นจุด แต่ใบบนบนข้างบนไม่เป็นไรนะครับ นี่เลย อากาศช่วงสายๆนะครับแปดโมงกว่าๆอายุผักก็สามสิบแปดวันนะครับ สัปดาห์หน้าก็น่าจะ เก็บผลผลิตได้ ทำไว้รับประทานเองกินเองอย่างนี้ก็ได้นะครับในครัวในเรือนเพื่อนๆลองเอาไปทำต่อยอดกันดู ปลูกไว้กินเองก็ดีประหยัดไปนะครับคนที่ชอบกินผักนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในการรับประทานผัก อย่างนี้เลย เดี๋ยวให้ดูอีก ชุดหนึ่งที่ปลูกตามหลังกันอยู่สิบห้าวันนี่ตัวนี้ ตัวนี้เริ่มออก ใบแตกซ้อนขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็ เริ่มเติบโตแล้ว ครับ นี้จะเป็นปลูกเหมือนกัน Green Oak Red Oak แล้วก็ Green Cos จะมีแซมแซมนะครับ Green Cos ก็แซมแซมไป ครับ ยังไม่ได้แบบแยกเป็นกล่องโซนใครโซนมันนะครับก็คือตอน เอาลงปลูกก็ มันแยกเมล็ดไม่ออกอ่ะสีเหมือนกันเลยครับอ่ะ พอโตขึ้นมาก็เริ่มจะรู้ รู้ว่า เป็นพันธุ์ไหนนะครับประมาณอย่างนี้เลย อันนี้ปลูกแบบโดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไม่มีหลังคา อย่างนี้เลย ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยววกกลับมาดูอีกตรงจุดเดิมเดี๋ยววันนี้เราจะทำการเติมเพิ่มปุ๋ย เดี๋ยวจะเพิ่มปุ๋ยเข้าไปอีก ยี่สิบซีซี นี่ อันนี้เหมือนน้ำจะแห้งด้วย เติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ย ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาอัปเดตให้ดูกันทุกวัน สำหรับแปลงผักน้อยๆสวนผักน้อยๆนะครับ ผักไฮโดรโปนิก ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ